ในขณะที่พระองค์กำลังทรงบรรทม เป็นที่มาในท้องเรื่องยุพราชสองล่าง พบและสัมผัสกับผู้นำทีมงานครับดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ในฉากนี้
ยามนี้เธอนอนหัวใจเราร้อนหรือเปล่า ขอ คนทั้งสิ้น ทั้งเศร้าเฝ้า ตรงเบา สวงอยู่
น้ำเสียง
เมื่อเธอ ฝากใจ
สร้างความสงสัย
ฉันเยียวยา
ทำให้กษัตริย์เทพนิมิตอำเภอ
เอ็นดู แต่ว่า เธอชายที่ครู รังรอเพื่อดูใจกัน
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับ
เธอรัก พวงหลัง
ในค่ำคืนนั้น
เดียก่อน โอ้ ชายนะชายแสนนอนไม
ราชทานของเมืองทางตะเวท
่ฟัง หรือนั้น ผู้ชายอะไร น้อยใจก็มา ไป พลัน ไม่ยอมหญิงทั้งนั้นหญิงจึงอัดอั้น ตันใจ จึงฝากลมพาพัดใจฉันมา ลอยไป มน ไม่ยามตบหน้าแนบนอนได้ยินที่วอนกระซิบ บ้างไหม ได้ฟังถ้อยคำสำเนียงที่ครวญ ที่ไหล เสียงกระซิบกระซิบหายใจ สวัสดอะไร ทวงทอง วอน กระซิบเบาๆหัวใจ สองเราคราวมัน ฉันเองรักเธอ เหมือนกันเฝ้า รอ สัมพันธ์ ครั้ง ก่อน หลับตา ไม่ลง คง แต่เธอ ยามนอน เฝ้าครวญที่หวนมามอง หัวใจ คอยอ้อนอิงเธอ